มุก เด็ก ม.ปลายที่มีปัญหาเรื่องเงิน แต่มุกมีเคล็ดลับ
ไอเทมที่หนึ่งกล่องน้ำฟรี อีกหนึ่งไอเทมชุดนักเรียน fit check fit check เสื้อส่งต่อกระโปรงมอต้น เข็มขัดอาจารย์ให้ โบเก็บได้ รองเท้า สิบสอง ปี อีอี ไอเทมที่สาม เก็บขวดขาย ไอเทมที่สี่ห่อข้าวมากินเอง ก็อร่อยไปอีกแบบนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เหรอคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอ่ะวันนี้ที่ครูเรียกหนูมาเนาะครูได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนว่าหนูยังติดค้างค่าเทอมสามเทอมนะคะครูอยากทราบปัญหาค่ะว่าหนูติดค้างอะไร
คือตอนนี้ที่บ้านหนูไม่ค่อยมีเงินนะคะคือแม่เขาอาชีพทำอาชีพค้าขายแล้วช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยก็เลยไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนมาจ่ายค่าเทอมอะค่ะ
อืม แล้วที่บ้านหนูทราบไหมคุณแม่ทราบไหม
ทราบค่ะ
อืม
คืออาจารย์คะอาจารย์พอจะมีทางช่วยหรือว่าทางแนะนำให้หนูบ้างไหมคะ
เออเนี่ยครูก็ไปหาข้อมูลเนาะเห็นว่ามูลนิธิมนขเนาะเขาให้ทุนการศึกษานักเรียนอยู่หนูลองไปศึกษาดูนะ
มนขเหรอคะ
ใช่ค่ะมนข
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
มุกแล้วเรื่องค่าเทอมวันนั้นน่ะ
อ๋อวันนั้นน่ะเหรออาจารย์น่ะเรียกเราไปคุยเราก็เลยลองถามอาจารย์ดูว่าพอจะมีทางช่วยเราบ้างได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่ามีมูลนิธิของมนขมีตั้งสามทุนเลยนะมีทุนสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลนสายสามัญสายอาชีวะและก็โครงการพิเศษแล้วก็จำทุนไม่ค่อยได้เท่าไหร่เธอก็ลองไปติดตามที่เพจดูนะที่เพจมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์